เอาคือสิไหลลง
อะไรครับ ใส่เกียร์ไว้
ต้องใส่เกียร์ว่าง
เกียร์ว่างครับ
ขี่ดีอยู่บ่
อืม
เออเอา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  เออ ซาเล้งใหม่ค่ะทุกคน เอามันบ่ขึ้นบ่บ่ขึ้นไฟบ่มันต้องขึ้นไฟว่าง
ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่
เปลี่ยนแฮนด์แล้วบ่ แฮนด์รถนั่นแหม
เปลี่ยนแล้วนี่ใส่นี่
อ๋อใส่ละ
อืม
อันเบรกกันเนาะ เบรกรถนั่นแหม
เปลี่ยนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาไม้หนุนเอา
เด้ใหม่นั่น เออซาเล้งใหม่ค่ะทุกคน
รถคันแรกในชีวิต
รถคันแรกในชีวิต
รถซาเล้ง
รถซาเล้งค่ะ เออมันไปออกซาเล้งไปใส่อัน ไปใส่ซาเล้งนะคะทุกคน รถไปไร่ไปนาค่ะ เออ รถพ่อสวยไหมเต้
มาขึ้นมาพ่อเลย
รถพ่อสวยไหม
ทำไม ฮะ พ่อพาไปนานเลย ทำไม อีมองแรงนะสิขึ้น อีมองแรงนะอีปู มันมาขึ้น
ซาเล้งใหม่ค่ะ
ห้าพันกว่าบาทนะ
ฮะเท่าไหร่นี่
ทั้งหมดห้าพันกว่าบาท
ทั้งหมดห้าพันกว่าบาทใส่อีหยังแน่
ตรงนี้แล้วก็ เปลี่ยนยางหน้าหลัง
เอ้า
เปลี่ยนแบต
ยางก็ได้เปลี่ยนบ่ เอาคือเก่าแต่ซะ
เปลี่ยนแบต
เปลี่ยนยางอีหยัง
อ๋อ ก็ไม่ได้ขี่นานมันรั่ว
อ๋อ
จอดอยู่ในบ้าน
เอายางอีหยังคือคือเก่าแต่ซะคันเปลี่ยน
อ๋อก็มันไม่ใช้งาน
อ๋อเปลี่ยนยางในน่ะบ่
เออไม่ได้เปลี่ยนล้อเป็นยางใน
อ๋อเปลี่ยนยางใน
แล้วก็เปลี่ยนเบรกมือ
หน้าหลัง แล้วก็เปลี่ยนเบรกมือ แล้วก็อีหยังอีก โอ้ โธ
เอ้าคือถ่ายอะไรนี่
่
เอ้า มีสตามิน่า
ๆรถไปนาของอ้ายชายค่ะทุกคน
ไม่ไปกรีดยาง
รถสำหรับไปไร่ไปนาไปสวนนะคะ แล้วก็ไปกรีดยางค่ะ อันนี้เพิ่นมีประโยชน์หลายอย่างเด้อค่ะรถซาเล้งนี่ คันเราสิเอารถยนต์ไปลางเทื่อทางน้อยน้อยทางยากเราก็เอาไปยากเนาะค่ะบัดนี้
ประหยัดน้ำมัน
เออ อันนี้รถมอเตอร์ไซค์พ่วงซาเล้งนี่ ประหยัดหนึ่งประหยัดน้ำมันสองเราก็ได้ขนของไปหลายนำค่ะพวก ถ้าเราไปเก็บผักเก็บหญ้า
แจเปิดตรงไหนอะ
เออ พี่ๆฟังพี่อ้ายพี่ฟังพี่
เนาะ
อืม เก็บผัก เออ เก็บหญ้าไปเก็บผักบุ้งจั่งซี้ค่ะ ก็เอามาเอาเอาใส่นี่เลยไปผู้เดียวก็ได้เนาะค่ะเนาะ ขนของขนบักจกเสียม ขนมีด เอามีดเอาบักจกไปนำจั่งซี้น่ะค่ะ ก็คือมันก็ง่ายมันก็สะดวกสบายเนาะค่ะซุมื้อนี้ อืม
หนักหนัก ครึ่งถัง
อือ ได้ได้เขาเอิ้นว่าหยังก็ได้รถข้างกายอิหยังเกาะเขาเอิ้น
รถคู่ใจคัน
ได้รถคู่ใจแล้วบัดนี้
คันนั้นจอดในบ้าน
อีกคันนั้นเอาไปเก็บเข้ากู่แล้วค่ะทุกคน
เก็บเข้ากู
รถ รถ เอ็ม จี เอาไปเก็บข้างในบ้านแล้วเนาะค่ะ เออ คันยามเราออกไปตลาดออกไป ทำธุระในอำเภอค่อยเอาออกมาเนาะค่ะบัดนี้ อันนี้ก็สิขี่มอเตอร์ไซค์นั่นล่ะค่ะ ยามไปซื้อของไปไร่ไปนาไปกรีดยางนะคะทุกคน อืม นำมาฝากทุกคนค่ะ คลิปนี้
รถพ่อยกให้
เออ
มอไซค์พ่อยกให้
มอเตอร์ไซค์พ่อเพิ่นยกให้ค่ะทุกคน
เอาไปใส่
ก็เลยเอา อั่น
ขี่มอไซค์เปล่าๆไม่ได้เดี๋ยวล้ม
เออ ก็เลยเอาพ่วงซาเล้งเนาะค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์เปล่าเปล่าเดี๋ยวอ้ายชายเพิ่น
ยังมือข้างนี้ยังไม่แข็ง
เพิ่นสิล้มเนาะค่ะ เพราะว่า เออ มือข้างนี้เพิ่นยัง ยังบ่ทันได้แข็งแรงปานใดนะคะ ที่ห่าแบบจังหวะใดจังหวะหนึ่งเนาะ ที่ห่ามันเอาบ่ฟังจั่งซี้ แต่ว่าซาเล้งนี่ก็คือว่า บ่ล้มค่ะทุกคน เราก็ค่อยค่อยขี่ไปขี่ขี่ช้าช้าไปนะคะ
ขี่ช้าๆยี่สามสิบสี่สิบ
อืม ขี่ตะแล่งตะแล่งไปเนาะค่ะ
มันก็ขี่มาจากบ้านหนองตีนเผือก
เออ อ้ายชายขี่มาจากไส
บ้านหนองตีนเผือก
บ้านหนองตีนเผือก
สี่ สามสี่โล
บ่ เออ สามสี่โลนะคะ ไปติดอยู่บ้านหนองตีนเผือกค่ะทุกคนอันนี้ ประมาณ สามสี่ กิโลเนาะค่ะเนาะ บ้านที่ อั่น ที่ตลาดนัดอะน่ะค่ะ
โซลาร์เซลล์
เออ บ้านที่ตลาดนัด บะ ไอ้ บ้านนั้นเพิ่นมีติดไอ้น้ำบาดาลนำเด้อค่ะทุกคน ติดน้ำบาดาลแล้วก็ติดไอ้โซลาร์เซลล์เนาะค่ะ อืม ติดโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวสิออกไป เดี๋ยวสิ อั่น ติดต่อเพิ่นไปเฮ็ดน้ำประปา เอ๊ย บ่แม่น น้ำบาดาลอยู่นาเนาะอ้ายเนาะ เฮ็ดน้ำบาดาลอยู่นา เออ สิได้มีน้ำใช้ ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะค่ะ ที่หาน้ำอยู่ในร่องในห้วยเพิ่นแห้งจั่งซี้แหมค่ะทุกคน อืม
เห็นไหม
บัดนี้สิใช้เจ้าไปซื้อของดู๋ดู๋เด้อบาดนี้
ซื้อไหนอะซื้อในหมู่บ้านนะ
เออ อิหยังขาดก็ไปซื้อแหล้วบัดนี้ ไปได้ละมีรถละ
อืม อีกนู่นเลยช่างพรปะยาง
อืม
ถ้าถ้ายางรั่วก็ไปร้านรถใหญ่เขาก็ทำ
บ่ ร้านใหญ่อยู่บ่
ร้านข้างๆกันนะ
ร้านข้างข้างกันแม่นบ่
ข้างซ้ายซาเล้งอยู่ขวา
อ๋อ
แต่เจ้าของเดียวกันนั่นแหละ
เจ้าของเดียวกัน โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย